น้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญในภาคการเกษตรของทุกชุมชนในประเทศ แต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังคงประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำจากภัยแล้ง โดยสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันออกไป ซึ่ง สิบ หมู่บ้านของตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีก็เช่นกัน แม้จังหวัดราชบุรีจะมีแม่น้ำแม่กลอง แหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญไหลผ่านในเขต สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอบ้านโป่ง โพธาราม เมืองราชบุรี และดำเนินสะดวก รวมความยาว หกสิบเจ็ด กิโลเมตร และมีแม่น้ำแคว อ้อมแม่น้ำภาชี เป็นแม่น้ำสาขาที่ไหลผ่านบางพื้นที่เท่านั้น นอกจากนี้ในแผนพัฒนาจังหวัดราชบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นปัญหาและความต้องการของประชาชนในเชิงพื้นที่ดังกล่าว ยังมีปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค และเพื่อการเกษตร เนื่องจากแหล่งน้ำในธรรมชาติมีการเสื่อมโทรม คุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์ต่ำ ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรมีคุณภาพไม่ดี อีกทั้งยังมีความต้องการแก้ไขปัญหาผลผลิตทางการเกษตรที่ล้นตลาด ราคาตกต่ำ ขาดตลาดรองรับสินค้าทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน ตลอดจนกลุ่มอาชีพยังไม่ได้รับการส่งเสริม สนับสนุน และการพัฒนากระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหน่วยงานรัฐอย่างทั่วถึง จึงมีความจำเป็นที่หน่วยงานภาครัฐ จังหวัดพื้นที่ แหล่งทุน และสถาบันการศึกษา จะต้องรีบเข้ามาเพื่อเดินหน้าแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกับชุมชน โดยการบูรณาการเชิงนโยบาย และบริหารสู่การพัฒนา และแก้ไขปัญหาในระดับพื้นที่ที่เชื่อมโยงทั้งระบบ โดยมีกอรมน จังหวัดราชบุรี ร่วมกับทีมนักวิจัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จัดทำโครงการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง และยกระดับผลผลิตทางการเกษตร ชุมชนสังคม ตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เพื่อพัฒนานวัตกรรม เทคโนโลยี และถ่ายทอดการบริหารจัดการน้ำ ในการใช้พลังงานเซลล์แสงอาทิตย์สำหรับการเกษตรกรรม และเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ช่วยในการแปรรูป เพิ่มมูลค่าผลผลิตจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรกรรม และสร้างอาชีพให้มีรายได้เสริม ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช ภายใต้แผนงานยกระดับและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนสังคมในพื้นที่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของประเทศคือ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน โดยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลังจากที่ทีมนักวิจัยลงไปศึกษาบริบทของชุมชน จึงได้ออกแบบและพัฒนานวัตกรรม ให้สามารถสนับสนุนเกษตรกร ทั้งภาคการเกษตร และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในชุมชนได้อย่างเหมาะสม ซึ่งนวัตกรรมชุมชนที่เหมาะกับพื้นที่มีดังนี้ นวัตกรรมระบบสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์
หนึ่ง
รถเข็นสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์แบบมัลติฟังก์ชัน สอง รถเข็นสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์ขนาดท่อดูด สาม นิ้ว ที่สามารถเคลื่อนย้ายตามการบริหารจัดการภายในชุมชน สูบได้ทั้งน้ำหน้าดินและน้ำใต้ดิน
สาม สถานีสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์จำนวน สอง สถานี โดยสถานีที่ หนึ่ง มีขนาดท่อต่อ สาม นิ้ว จำนวน หก แผง และสถานีที่ สอง มีขนาดท่อต่อ หก นิ้ว จำนวน
สิบหก แผง ปริมาณการส่งน้ำอยู่ที่
ยี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
และยังมีนวัตกรรมการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ได้แก่ หนึ่ง เครื่องอัดภาชนะจากวัสดุธรรมชาติ เหมาะกับวัสดุที่ไม่หนา เช่น ใบตอง ใบบัว กาบไผ่ ตั้งอุณหภูมิทำงานตั้งแต่ ศูนย์ถึงสองร้อย องศาเซลเซียส โดยใช้ไฟบ้านทั่วไป มีกำลังการผลิต หนึ่ง ชิ้นต่อ สาม นาที หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบ ชิ้นต่อวัน เปลี่ยนแม่พิมพ์ได้ สอง แบบ ซึ่งภาชนะจากวัสดุธรรมชาตินี้อาจเก็บได้นานกว่า หกสิบ วัน สอง เครื่องอัดกระถางจากมูลหมูหลุม ซึ่งเป็นทั้งภาชนะและปุ๋ย เพื่อนำไปใช้เพาะชำต้นไม้และลงปลูกในหลุม โดยไม่ต้องถอดกระถางออก เครื่องมีกำลังการผลิตประมาณ ยี่สิบ ใบต่อชั่วโมง สามารถประยุกต์ใช้เศษวัสดุจากการเกษตรและอุตสาหกรรมอื่นได้ด้วย เช่น ขี้เลื่อย ใบไม้แห้ง ขุยมะพร้าว และใยมะพร้าว สาม เครื่องจักรตอกจากไม้ไผ่ สร้างจากเหล็ก เอส เอส สี่ร้อย และติดตั้งใบมีดจำนวน สอง ใบ ซึ่งใบมีดใบที่ หนึ่ง ติดตั้งด้านหน้าเครื่อง ทำหน้าที่ผ่าไม้ไผ่ และใบที่ สอง ติดตั้งด้านหลังเครื่อง ทำหน้าที่เหลาเอาเสี้ยนไม้ไผ่ออก จะได้เส้นตอกที่มีความหนาขนาด ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร กว้าง ห้าถึงแปด เซนติเมตร และยาว หนึ่งถึงหนึ่งจุดสอง เมตร นอกจากนวัตกรรมที่กล่าวมาแล้ว ปลายน้ำยังมีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ แผนการตลาด และโลจิสติกส์ เพื่อเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้สินค้า ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก โดยชุมชน สามารถเป็นผู้ประกอบการ ขยายและต่อยอดธุรกิจ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ในครอบครัวต่อไป โดยมีการจัดอบรมให้ความรู้ วิธีการใช้งาน การดูแลรักษานวัตกรรมเบื้องต้น รวมทั้งการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ แผนการตลาด และโลจิสติกส์ พร้อมคู่มือและสื่อมัลติมีเดีย ที่เผยแพร่ทั้งสื่อออฟไลน์ ออนไลน์ ตลอดจนให้คำปรึกษา และติดตามเพื่อให้ชุมชนก้าวข้ามปัญหาภัยแล้ง ก่อให้เกิดชุมชนเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตัวเองได้ ด้วยความรัก ความสามัคคี และขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆ แก้ปัญหาในการดำรงชีพ ได้ยั่งยืนอย่างแท้จริง